นี่ครับสามพิมพ์โบราณนะครับ หลวงพ่อกวยยุคต้นปี สองพันห้าร้อย และเป็นเนื้อนิยมที่สุดในรุ่นรุ่นนั้นเลยอ่ามาดูครับหายากนะครับ พิมพ์พวกนี้ยิ่งสภาพสวยอย่างนี้ด้วยยิ่งหายากครับมาดู ผมจัดมาให้แล้วได้มาสามนะครับ อันนี้ได้มาคนละที่หมดเลยนะ แล้วก็คนละวันหมดเลยนะครับอ่ะมา มาในในนานๆทีจะมารวมได้สามแบบนี้นะครับ อ่ะชิ้นแรกครับ นี่ องค์แรก อันนี้สวยจิ๊บเลยสวยแบบส่งประกวดได้เลยนะองค์นี้ผมจะบอกให้ต้องขึ้นภาพสตูให้ดูนะครับ เพราะว่าเนี่ยหน้าเนื้อชัดเลยนะ อ่าอันนี้นะครับเป็นพระขุนแผนขี่ไก่ชนเดียว นะขี่ไก่ชนเดียวนี่ บางคนเรียกขุนแผนขี่ไก่ชนเฉยๆอ่าเนื้อนิยม เนื้อนิยมครับที่เรียกเนื้อนิยมเพราะเป็น ดูครับ นี่ครับแบบนี้ครับเนื้อนิยมครับส่องมาจะเห็นแร่เห็นทรายเสกทั้งองค์ครับ ทรายเสกทั้งองค์ครับแล้วเนื้อจะเป็น เหมือนลูกลังนะเหมือนดินลูกลังนะครับจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นทรายเสกทั้งองค์นะครับอ่านี่เป็นเนื้อนิยมครับของหายากเพราะกวยทำเองเสกเองมวลสารท่านแน่นๆทั้งองค์ครับเป็นพระที่ นิยมนะนิยมในยุคต้นเลย นะทั้งสามพิมพ์นี้เลยนะครับนี่อันนี้สวยกิ๊บเลยนะสวยดูดูไก่ ไก่เห็นตาเลยนะครับคือสวยมาก นี่หน้าเนื้อชัดอย่างนี้นะครับสภาพนี้คือสวยจริง อ่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับอันนี้สวยจริงองค์นี้ครับ องค์นี้แบ่งบูชาครับเอา สามพันเจ็ดร้อย ครับองค์นี้ เอา สามพันเจ็ดร้อย ครับองค์นี้สวยจริงไหมพี่คือสวยแชมป์เลยฮะสวยกิ๊บเลยฮะ อ่าเอา สามพันเจ็ดร้อย ครับมาอีกองค์หนึ่งก็สวยกิ๊บเหมือนกันครับเป็นพระสังฆจายขี่ไก่ เนื้อนิยมเหมือนกันองค์นี้สีออกเข้มหน่อย อ่าสังฆจายขี่ไก่ครับอันนี้สภาพคือสวยจริงนะครับองค์นี้ ผมเลยเอามาอัดให้สามองค์นะครับเพราะว่าสวยจริงอืมเพราะว่าก่อนหน้านะครับถ้าใครเคยดูนะสวยได้ขนาดนี้คือน้อยจริงๆนะครับส่วนใหญ่หน้าเนื้อจะไปอะไรแบบนี้ยิ่งตรงไหนนูนๆนะครับจะไปก่อนเลย โอ้โหนี่นิ้วมือติดอะสองข้างเลย ห่างไก่ตาไก่โอ้โห แล้วเนื้อนี้หายากครับสวยๆแบบนี้เก็บยาวๆครับพี่ แล้วสร้างไม่เยอะนะพระพวกนี้สร้างไม่เยอะนะครับมีจำนวนให้เล่นหาหมุนเวียนน้อยนะครับอ่าเป็นพระยุคต้นยุคแรกของหลวงพ่อเลยครับมีมวลสารหลวงพ่อเป็นพวกสายเสกเป็นพวกแร่ทางองค์ครับ นี่เห็นไหมนี่ขนาดส่องผิวยังเห็นนะนี่คือผิว นี่คืออ่านี่คือผิวเดิมจัดนะครับแล้วก็ผิวดี นะอาจจะไม่ค่อยเห็นครับแต่ เยอะทั้งองค์แน่นอนครับเพราะว่าพระผิวดีครับ ถ้าพระผิวเปิดมาจะเห็นเลยครับว่าเต็มเลยมวลสารท่านนี่ทั้งองค์อะผิวเปิดหรือหักมันจะเห็นเลยทั้งองค์เลย อ่ะนี่เป็นเนื้อนิยมครับนี่หายากนะยิ่งสวยขนาดนี้ยิ่งหายากครับองค์นี้แบ่งบูชาครับเอา สามพันห้าร้อย องค์นี้สามพันห้า มาและอีกองค์ครับเป็นพระคุณแผนขี่ไก่ชนคู่ นี่ก็อีกหนึ่งพิมพ์ครับองค์นี้สภาพจะเก็บ คราบแบบอ่าเข้มขลังหน่อยนะสภาพจะเข้มขลังหน่อยนะครับ นี่ นี่ แต่รุ่นเดียวกันครับดู อ่าเนื้อหาปึ๊กปักเลยองค์นี้ องค์นี้จะเข้มขลังหน่อยเพราะว่าเก็บแล้วมันจะมีแบบคราบฝุ่นครับอะไรไปเกาะนะครับนี่ นี่ อ่า นี่ครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยครับนี่หน้าตาติดไกล แล้วก็ซุ้มเสริมชัดนะครับนะแล้วที่สำคัญคือเป็นเนื้อนิยมครับคือเป็นรุ่นหายากนั่นเอง องค์นี้เอา สามพันห้าร้อย เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็แบ่ง สามพันห้าร้อย สี่พัน สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับแรงๆเลยก็ประมาณ ห้าพัน นะครับต่อพิมพ์นะ พิมพ์พวกนี้พาราพอๆกันครับ อ่าพอๆกันถ้าให้เทียบถ้าให้เทียบพารานะ คืออยู่ที่ความสวยด้วยอ่ะอยู่ที่ความสวยด้วยนะครับแต่ถ้าความหายากนะครับก็จะเป็นพิมพ์นี้ พิมพ์นี้ แล้วก็พิมพ์นี้ครับอ่าเป็นพระยุคเดียวกันนะครับน่าใช้ทั้งสามพิมพ์เลยหายากทั้งสามพิมพ์พ่อกวยทำเองเสกเองย้ำอีกทีมวลสารท่านทั้งองค์ แน่นๆครับ อ่ะใครอยากได้องค์ไหนครับทักมาได้เลยนะครับอันนี้เลยครับถ้าใครยกนะครับ รวมแล้วนะครับเป็นหมื่นเจ็ดร้อยนะครับสามองค์นี้ หมื่นเจ็ดร้อย ถ้ายกเอาไปเก้าพันเจ็ดครับ เอาไปเก้าพันเจ็ดครับลดไปประมาณพันนะนี่คุ้มครับพี่ๆถ้ายกได้ยกครับพิมพ์พวกนี้แล้วถ้าสภาพสวยอย่างนี้หายากครับอันนี้พูดแบบไม่อวยนะครับองค์นี้สวยจริงพี่ๆพิมพ์เนี้ยหน้าเนื้อจะชัดแบบปากเปิกมีหน้าอย่างเงี้ยน้อยครับตาเนี่ยอันเนี้ยคือสวยจริงสวยแบบมีโอกาสติดรางวัลเลยครับถ้าส่งนะนี่ก็เหมือนกันองค์นี้ อันนี้ก็สวยจริงมีโอกาสติดรางวัลเลยส่วนองค์นี้สวยครับแต่จะย่อนนิดนึงนะย่อนนิดนึงเพราะว่าพระเขาเก็บแต่มันได้เข้มขังครับองค์นี้ ได้สภาพแบบแท้ดูง่ายเพราะหน้าเนื้อชัดนะครับถ้าหน้าเนื้อไม่ชัดเนี่ยสวยน้อยแหละแต่นี้หน้าเนื้อชัดถือว่าสวยระดับหนึ่งเลยสามองค์นี้เก็บได้เลยครับหายากต่อยสภาพนี้ก็หายากพี่พี่นะโอเคถ้าใครอยากได้นะครับรีบทักเลยใต้คอมเมนต์ครับผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วของหายากพ่อกวยผมจัดมาให้แล้ว หาที่ไหนไม่ได้มาหาที่ผมครับตังค์ธัชพล เอฟ ซี โอเคใครกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพราะเพจผมเวลาลงวิดีโอนะครับ จะมีแจกด้วยนะบางวิดีโอจะมีแจกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้นะครับใครทำให้ขอบคุณมากวันนี้สวัสดีครับ